แค่คุณแค่พกความฝันมาเพราะที่นี่สร้างความฝันให้อยู่แล้วค่ะแล้วก็แค่
อืม
มีไอเดียมาให้เรานิดหน่อยเราก็ต่อยอดให้ให้ได้หมดเลยค่ะ
แค่พกความฝันมาเออชอบคำนี้
ใช่ค่ะ
คุณมีความฝันอะไรเล่าให้เราฟัง
ใช่ ค่ะเรา
เราทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้เลย
เราทำให้ได้ค่ะ
เห็นบอกมีคนบอกว่าถ่ายรูปสินค้า
ค่ะ
มาแล้วบอกว่าอยากได้คล้ายๆแบบนี้
ก็สามารถทำได้ค่ะก็คือเวก้าค่ะของเราพัฒนาไปไกลจนสามารถนำสารสกัดได้ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ คุณอาใช่ค่ะเราสามารถนำเข้ามาเพื่อให้กับลูกค้าของเราได้ค่ะ
แปลว่าเราจะต้องมีห้องแลบมากมายในการที่จะคิดค้น สินค้าหลากหลายชนิด
ค่ะ
โอ้โห แล้วก็มีผู้สันทัดกรณี มีนักวิทยาศาสตร์ มีนักเคมี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เข้ามาเรียนรู้แล้วก็แล้วก็ออกแบบ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ผสมสูตรเหล่านี้ให้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเวก้าเรายังมีทีม อาร์ แอนด์ ดี Packaging ด้วยนะคะคุณอาไม่ใช่ทีมแค่ทีม อาร์ แอนด์ ดี อ่ะดูแลผลิตภัณฑ์เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี Packaging ที่ดูแลแม้กระทั่งว่า Packaging ตัวนี้รองรับกับผลิตภัณฑ์ลูกค้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าบางครั้งค่ะผลิตภัณฑ์บางตัวค่ะอย่าง sunscreen อย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหนาเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะคุณอาเราต้องมีการทดสอบให้กับลูกค้าก่อนค่ะเพื่อ
ทำไม sunscreen sunscreen ก็คือโลชั่นกันแดดเนี่ยใช่ไหมฮะทำไมจะต้องมีความหนาเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ อะค่ะคุณอา เอส พี เอฟ ค่ะเราต้องห่อหุ้มให้ให้ดีอย่างเช่นมันก็ต้องมีเล็บเล็บตามมาตรฐานนะคะว่าต้องต้องห้าชั้นขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องขบวนการทดสอบเอามาว่ามันห้าชั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
ห้าชั้นนี่เอ่อสสมมติสมมติว่าเป็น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 กระปุกปั๊มใช่ไหมฮะพลาสติกที่ใช้
หลอด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะทำเป็นไอกระปุกหรือว่าขวดปั๊มเนี่ยนะฮะต้องมีความหนาถึงห้าชั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ห้าชั้นขึ้นไปอะ
โอ้โห
ค่ะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าทำผลิตภัณฑ์ออกไปแล้วค่ะหนึ่งคือเป็น
ละเอียดถึงขนาดนี้
branding เราจะได้ดูแลแต่ต้นนาต้นทางไปเลยเผื่อไม่ได้ให้เกิดปัญหาค่ะบางครั้งถ้าถ้าเกิดอ่า quality มันไม่ถึงเนี่ยก็จะเกิดการแตกกันรั่วมาค่ะดังนั้นลูกค้าก็ต้องเสียเวลาหรือว่าผู้บริโภคที่ซื้อไปก็จะต้องเสียเวลามาตรงนี้อีกถ้าออกจากเวก้าสินค้าต้องดีแน่นอน
ลิปสติกสมมติ
ค่ะ
ลิปสติกเนี่ยเรา ยังไงมัน อยู่กับปากเรา
ใช่ค่ะ
สามารถจะกินเข้าไปได้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ยากยากกว่าไหม
คือ ค่ะตอนนี้อะค่ะด้วยด้วยเทรนด์ใหม่ด้วยด้วยการสมัยใหม่ค่ะคุณอามันมีเยอะมากเลยค่ะแต่สิ่งที่เราจะทำให้คู่แข่งเหนือกว่าคู่แข่งเราก็ต้องชูจุดขายอย่างเช่นตอนนี้อะค่ะมันก็จะมีลิปสติกออกแนวออร์แกนิก
อืม
natural ทานได้เค็มมะอุ้ยทานได้เป็นรสรสช็อกโกแลตรสมิ้นท์รสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกลิ่นหรืออะไรต่างๆที่เราจะดึงดูดความความเป็นจุดขายค่ะเพราะตอนนี้ค่ะ ขวัญมองว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันมาแรงมากๆลูกค้าชอบค่ะที่เราทาแล้วมันไม่มันไม่เป็นอะไรกับร่างกายหรืออะไรอย่างลิปสติกเนี่ยก็ต้องค่อนข้างหาจุดขายแล้วก็สิ่งที่ดีๆมาให้ลูกค้าค่ะ
อืม บริการครบวงจรจริงๆใช่ไหมฮะเอ่อแล้วก็จนกระทั่งถึงการ
ค่ะ
ขออยขออยนี่เขาบอกยากมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าสินค้าค่ะมันจะต้องละเอียดมากๆในการขออยเราต้องตรงปกด้วยค่ะแต่ด้วยเวก้าของเราค่ะตรงนี้เรายึดถือเราให้ความสำคัญอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้างั้นก็การขออยเวก้านี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าเรามีขบวนการที่ที่ดีอยู่แล้วค่ะคุณอา
อ่า
สามารถขอได้ภายในหนึ่งวันก็ยังมีค่ะ
นี่
<laughs> เป็นจุดขายให้ลูกค้าเลยค่ะ
ฮะที่เขาบอกว่าการขออยนี้ค่อนข้างยากก็เป็นเพราะว่ามันจะต้องได้รับการเอ่อพิสูจน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างแท้จริงว่าถูกต้องอาหารและยาใช่ไหมฮะมันจะต้องปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อมันจะต้องได้มาตรฐานจริงๆแต่เวก้าวันหนึ่งก็ขอได้
ค่ะ วันหนึ่งก็เคยมีมาแล้วค่ะ
เคยมีมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ
พอเข้าไปแล้วเราบอกว่าต้องการเซรั่มหนึ่งตัวประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คุยกัน คิดว่าต้องใช้เวลาคุยกันประมาณสักกี่นาทีหรือว่ากี่ชั่วโมง
คุณอาคะมันจะต้องใช้เวลาเพราะว่าหนึ่งลูกค้าต้องได้ test สินค้าจริงค่ะตาม reference ก่อนค่ะเพราะว่าการพูดคุยครั้งแรกอาจจะทำแค่ ref ref ก่อนนะคะค่ะกระบวนการพอกระบวนการที่สองก็ต้องส่งตัวอย่างจากห้องแลบของเราอะค่ะ
อืม
ไปสู่มือลูกค้าก่อนลูกค้าต้องได้ test test จนประสิทธิภาพของครีมจนเป็นที่พอใจค่ะ
อืม
กระบวนการต่อไปคือการขึ้นผลิตอย่างเช่นการขออย การออกแบบต่างๆค่ะ
อืม
เบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบวันสองเดือน
เท่านั้นเอง
ในแบรนด์ใช่ค่ะ
เร็วมาก
ค่ะ
สองเดือนเองเรามีสินค้าที่ขายได้ขายได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะเป็น
พร้อมขายเลย
เอฟ จี เลยของลูกค้าเลยค่ะ
สุดยอด one stop service จริงๆนะฮะ
ค่ะ